สวัสดีครับพี่น้องสู้ทุกคนนะครับตอนนี้อยู่ฝั่งลาวนะฮะตอนนี้ก็อยู่ฝั่งลาวโดนฝนตกในรายงานข่าวมือนี้นะครับรายงานข่าวเขาจะกลับไทยแล้วตอนนี้ฟ้าห้องฝนตกแรงมากโอ้ย ฟ้าห้องฝนตกแห้งคักอยู่ฝั่งลาวนะครับแต่ว่าอยู่ฝั่งไทยฉันที่ตกหรือว่าตกกับบอกให้งูตอนนี้ พาพี่น้องไปทางคุณก็บ่ได้นะครับ ก็เขาบ่ได้ทางคุณมันฝนตกแห้ง เรือก็ล่องบ่ได้ก็ไปบ่ได้นี่นี่ ก็สิได้มารายงานข่าวตอนนี้นะครับผมอยู่ฝั่งลาวตอนนี้ก็ให้จะกินข้าวแล้วพี่น้องบ้านเฮานี่มาสัมผัส โอ้ย สัมภาษณ์เลยฮะ เป็นทางไหนความรู้สึกความรู้สึกเป็นทางไหน โอเคครับขอขอบคุณเรื่องไหน
เอ้าข่อยท่านบอก
แม่นหยังนะ
ขอขอสัมภาษณ์ข่าวนะฮะ
น้ำลาย
จะสร้างมัน อัน รู้สึกยังไงมาเที่ยวเรา
รู้สึกอาหารอร่อยมากรู้สึกได้เล่นน้ำแล้วรู้สึกสนุกมาก
อ๋อ ดีมากเลยนะฮะ ขอบคุณนะครับ นิวฮะ
สบายดี
เออเป็นทั้งไหนเนี่ยมันเที่ยวเราสบายดีบ่
ม่วนหลายขอบเจอได้หลายเด้อ
มวนบ่ เออ
โอ้ย เจ้าเบาล่าเจ้าก็ยังเสียงขึ้นดังอยู่เนาะ
เฮ้ย ว่าห้าว่าห้าว่านี่ตัวที่ตัวเนียนเป็นจังไหนครับเที่ยวเที่ยวเรา
กลัวแล้ว
ไม่เงี้ยโอ้ยพ่อแม่พ่อแม่พี่เขาพ่อแม่ดูโอ้ย ขอโทษได้ไหมนะ เออเป็นการรายงานข่าวครับ ฟ้าแลบแป๊บแป๊บนะครับฟ้าแลบแป๊บแป๊บไปใส่หมวกแก๊ปบ่ได้ใส่นะครับอันนี้บ่ได้ใส่หมวกแก๊ปนะครับเป็นช่อง อันนี้เป็น ช่องคลอดนะครับเป็นช่องคลอดของของฟังของของก้องวายุนะครับผมขอบคุณหลายๆเด้อที่ให้การติดตามรับชมรับฟังกดไลค์กดแชร์นะครับผมฝากกดติดตามไว้ได้เด้อมาเที่ยวเรามือนี้ ก็ ก็มีความสุขไม่หลาย สบายดีหลาย สบายดีสุขทุกคนนะครับผมโอ้ยเย็นมากนะครับผมตอนนี้มาฟังเราฝนตกเอาฝนมานำด้วยนี่โอ้ เมาก็โอ้โหเหลืองแล้วพี่น้องเสียงก็บ่มีโอ้ เดี๋ยวจะเจอกันที่ฝั่งไทยครับผมเดี๋ยวจะได้กลับบ้านแล้วเอาเจอกันที่ฝั่งไทยนะพี่น้องเจอกันแล้วที่มีงาน งานอยู่ที่สเก็ต เรามีงานอยู่ที่สเก็ต เจอกันพี่น้องห้าชั่วโมงสี่สเก็ตโตเกียววงไงพี่น้อง แล้วก็ ที่มีกุ้มปิด อี พี ที่ สี่สิบห้า ฝากพี่น้องซื้อบัตรจองตั๋วนำเนอะ อี พี ที่สี่สิบห้าโตเกียวมิวสิกฝากไว้ในเด้อขอบคุณครับ เรากำลังจะ เมื่อนะครับผมเมื่อไทย นั่งสิกลับประเทศไทยครับพี่น้อง พี่น้องเขาก็กำลังล่อเรือ เดินทาง ข้ามเรือครับ
เพื่อเลยเฮาก็เลยมื่นขี้ตม
เมื่อวาน อืมก็ได้มือขี้ตมลงหัวสักลง
แมนจาก
ฝนตกนะครับผมฝนตก น้ำปลาไหลหลาก ระวัง ระวังมือหัวสักนะครับ ระวังมือหัวสักนะครับ ระวังมือนะครับ
ยับมาเด้อเรือมาสิครับ
ครับพี่พี่น้องเขากำลังสิกลับประเทศไทยครับเจอกันอยู่ฝั่งไทยครับพี่น้องขอบคุณครับ